Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงของชาวมิถุนและลัคนามิถุนประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ด้วยไพ่ทาโร่โดยครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ จะขอเป็นตัวแทนของชาวมิถุนหรือเมถุนนะคะทั้งลัคนาและราศีค่ะรายละเอียดของลัคนาและราศีนะคะอยู่ที่ description นะคะรายละเอียดใต้คลิปนี้เลื่อนลงมาดูถ้าหากว่ายังไม่ทราบลัคนาและราศีของตัวเองนะคะ ขอเป็นตัวแทนของชาวเมถุนนะคะจับไพ่เพื่อขอให้ไพ่ทำนายเบื้องบนอยากบอกอะไรอยากทำนายอะไรส่งผ่านหน้าไพ่ให้ครูเอได้อ่านคำทำนายให้กับชาวมิถุนค่ะ10 ใบต่อไปนี้ขอเป็นตัวแทนเลือกนะคะ Ten of Pentacles เปิดขึ้นมาไพ่เงินไพ่ทองก็เกิดขึ้นมาเลยนะคะ Queen of Pentacles รวยจริง Eight of Cups Nine of Wands Page of Swords Eight of Cups Three of Wands Nine of Swords Six of Wands Five of Pentacles ชาวมิถุนในเดือนพฤษภาคมนะคะ Energy ของไพ่บอกว่าการเงินเนี่ยมั่งคั่งเงินทองไหลมาเทมาอาจจะได้ครอบครองทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์ได้แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องหนี้สินเรื่องของการที่จะ การเงินติดขัดด้วยนะคะละค่ะนะคะสองใบแรกนะคะเป็นสัญญาณที่ดีมากหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยการเงินอู้ฟู่ ใบนี้นะคะเป็นตัวแทนของที่ดินบ้านหรือรถยนต์อสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สมบัติมรดกนะคะหมายถึงคุณมีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งเหล่านี้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายๆอย่างก็ขึ้นอยู่กับความปังของดวงพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะว่าจะได้มากได้น้อยแค่ไหนนะคะก็บางคนอาจจะเพิ่งซื้อบ้านหรือบางคนอาจจะเพิ่งได้ขายบ้านได้รับเงินก้อนจากการขายบ้านนะคะก็เป็นได้ค่ะดวงการเงินคล่องตัวมากๆเลยนะคะได้เป็นเศรษฐีหรือว่าได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะแต่ ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่5เหรียญไพ่หนี้สินหรือว่าการเงินติดขัดนะคะต้องระมัดระวังว่าเงินเข้าเยอะแล้วมันก็จะมีรูรั่วออกเยอะด้วย Eight of Cup ก็มา Lucky in Love ค่ะนะคะคนมีคู่ความรักดีมีความสุขทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะเคลียร์กันได้กลับมาคบหาสมาคมกันได้อีกนะคะมีความสุขในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบคนถูกใจพบคู่ครองต้องใจนะคะเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นนะคะดูดูกันไปก่อนเนาะมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอนะคะคนที่ถูกใจมีเรื่องของความรักมีคนเข้ามาสนใจมีคนคุยนะคะหรืออาจจะได้คบนะคะได้เริ่มที่จะคบนะคะซึ่งคนที่จะคบเนี่ยอาจจะเป็นคนไกลก็ได้อาจจะเป็นคนที่คบกันนะคะรู้จักกันผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ dating site ต่างๆก็ได้นะคะหรือจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้พบกันอันเนื่องมาจากการเดินทางนะคะ9ไม้เท้า การงานเยอะรับผิดชอบเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านนอกบ้านงานที่ทำงานงานเยอะแต่ว่าไม่ค่อยมีใครที่จะเห็นความสำคัญหรือว่างานเยอะแต่รายได้น้อยค่าตอบแทนน้อยคุณรู้สึกไม่พึงพอใจคุณรู้สึกถูกเอารัดเอาเปรียบ บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของ ที่ทำงานที่ถูกติฉินนินทาถูกให้ทำงานหนักนะคะคนอื่นเขาทำงานกันไม่หนักเท่าไหร่แต่ทำไมต้องเป็นเราที่ทำงานหนักหรือเรารับผิดชอบเยอะนะคะคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะหรือจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกฉกฉวยผลประโยชน์ผลกำไรนะคะส่วนแบ่งได้น้อยดังนั้นคุณจะต้องออกมาปกป้องสิทธิผลประโยชน์ของตัวเองนะคะไม่ค่อยที่จะ enjoy สักเท่าไหร่ในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการงานนะคะ สถานการณ์ดูไม่น่าไว้วางใจค่ะบางทีคุณอาจจะได้รับข่าวร้ายดีลงานอะไรไว้อาจจะถูก cancel ยกเลิกหรือว่าถูกเลื่อนไปตกลงเจรจาอะไรกับใครไว้นะคะไม่ทำตามสัญญาทำให้หัวเสียหงุดหงิดมีค่ะมีเรื่องให้ต้องแก้ไขมีเรื่องให้ต้องต่อสู้จะต้องต่อกรกับมันซะหน่อยเอ๊ะมันยังไงนี่นะคะก็มีเรื่องที่จะต้องแบบเคลียร์หรือว่าให้เป็นบทเรียนเรียนรู้ก็ได้นะคะบางทีคนเรา ก็ ต้องการสถานการณ์นะคะที่มันยากๆเข้ามาเพื่อที่จะเป็นบทเรียนให้ได้เรียนรู้ให้ได้เก่งขึ้นให้ได้แกร่งขึ้นให้ได้ฉลาดขึ้นนะคะก็เป็นไปได้ค่ะ ค่ะมีเกณฑ์นะคะว่าจะมีการเดินทางนะคะอาจจะเป็นเดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางจากบ้านจากเมืองไปทำงานต่างประเทศหรือจะย้ายถิ่นฐานนะคะไประยะหนึ่งไปอยู่ไกลบ้านไกลเมืองไปอยู่ต่างประเทศก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของการละหองละแหงทะเลาะกันในบ้านนะคะแล้วก็แยกกันอยู่นะคะหรือว่าอาจจะออกจากบ้านเพราะว่ามีเรื่อง ขัดแย้งกันนะคะกับคู่ครองคนรักหรือคนในบ้านก็เลยจะต้องขนเสื้อผ้าหอบเสื้อผ้าออกไปอยู่กับเพื่อนออกไปอยู่ไกลๆอยู่หออยู่อะไรก็ได้นะคะดังนั้นมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในเรื่องของความรักหรือว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวทำให้ต้องห่างเหินกันแยกกันนะคะเป็นช่วงหนึ่งยังไม่ถึงกับขนาดเลิกกันนะคะ 3 ไม้เท้าการงานถ้าเป็นทีมนะคะไม่ได้ทำคนเดียวจะค่อนข้างไปได้ด้วยดีนะคะออกไปหาลูกค้าไปกันเป็นกลุ่มไปกันเป็นทีมหรือกันไปกันเป็นคู่ก็มีเกณฑ์นะคะว่าจะราบรื่นสมหวังการทำงานอย่าทำคนเดียวอาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอคนเอารัดเอาเปรียบนะคะถ้าทำงานเป็นทีมหรือว่ามีเพื่อนสนิทนะคะในที่ทำงานมี connection ก็จะมีเหมือนกับมี power มากขึ้นนะคะทำให้การงานธุรกิจมันรุ่งเรืองมันก้าวหน้ามันราบรื่นเพราะว่าเรามี connection นะคะเรามีคนที่จะคอยปกป้องเรามีคนที่จะคอยประคับประคองช่วยเหลือเป็นผู้ช่วยในเรื่องของการงานหรือธุรกิจนะคะก็ต้องทำกันหลายๆคนทำเป็นทีมจะดีกว่าที่จะต้องทำคนเดียวนะคะบางทีก็หัวเดียวกระเทียมลีบนะคะอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบฉกฉวยเอาผลประโยชน์ผลกำไรของเราไปได้ต่อไปค่ะ9ดาบ ให้ระมัดระวังว่าจะนอนไม่หลับนะคะชาว มิถุนหลายๆคนนะคะอาจจะเกิดสภาวะความตึงเครียดรับผิดชอบเยอะมีปัญหาเรื่องการงานหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของครอบครัวความรักความสัมพันธ์เครียดคิดมากนอนไม่หลับปวดหัวนะคะต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของที่จะเข้ามากระทบกระเทือนในเรื่องของจิตใจแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้สุขภาพนั้นต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะความเครียดเพราะความคิดมากหรือว่าอาการนอนไม่หลับนะคะก็รีบๆถ้าใครที่นอนไม่หลับต้องรีบไปจัดการนะคะต้องไปหาอาหารเสริมมาทานนะคะพวกคาโมไมล์ในเซเว่นก็มีเยอะแยะนะคะ ต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวเองด้วยเพราะว่าห่วงในเรื่องของ ความซึมเศร้าห่วงในเรื่องของเส้นเลือดฝอยในสมองแตกนะคะต้องระมัดระวังด้วยในจุดนี้ค่ะค่ะ6ไม้เท้านะคะ คุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนที่หัวสมองเนี่ยคิดแต่เรื่องวางแผนในเรื่องการงานความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่เอาการเอางานดีมากๆเลย ส่งผลให้การงานของคุณนั้นมันเจริญรุ่งเรืองมันก้าวหน้าเพราะความขยันแล้วก็ความเอาจริงเอาจังของคุณนะคะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะมีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานนะคะการค้าธุรกิจต่างๆต้องอาศัยความภาคเพียรต้องอาศัยเวลาในการที่จะก่อร่างสร้างตัวในการที่จะหาประสบการณ์นะคะทำให้คุณเก่งขึ้นทำให้คุณทำงานแล้วมันได้รับผลประโยชน์นะคะความก้าวหน้าและผลกำไรนะคะที่ตอบแทนมานะคะก็ต้องอาศัยในเรื่องของความเก่งความชำนาญนะคะการเรียนรู้ ไปกับประสบการณ์ต่างๆด้วยนะคะสุดท้าย 5เหรียญเกิดขึ้นมาอย่างที่บอกว่าให้ระมัดระวังหนี้สินระมัดระวังในเรื่องของการเสียเงินเสียทองรายจ่าย เงินออกเยอะนะคะเก็บเงินไม่อยู่ระมัดระวังด้วยในเรื่องนี้นะคะต่อไปค่ะเราจะขอให้ไพ่ได้ทำนายนะคะว่ามีอะไรที่เบื้องบนอยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะอยากจะชี้แนะหรือแจ้งข่าวดีอะไรให้กับชาวมิถุนบ้างในเดือนพฤษภาคม 2565 ค่ะ สำหรับที่2นี้จะขอ สุ่มเลือก 12 ใบนะคะในสิ่งที่ไพ่อยากจะทำนาย มาอีกแล้ว9ไม้เท้า Four of Pentacles Five of Swords Four of Wands Nine of Wands Queen of Cups Eight of Cups Strength Nine of Cups Page of Swords The World The Sun ยังคงเหมือนเดิมว่าการงานอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่ารู้สึกเบื่อหน่ายอยากเปลี่ยนงานนะคะอยากเปลี่ยนธุรกิจเปลี่ยนแนวนะคะแต่ว่าไพ่บอกว่าอดทนอีกนิดนึงอย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนงานอย่าเพิ่ง คิดที่จะเปลี่ยนแนวทางในการทำธุรกิจนะคะขอให้อดทนนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ให้เก็บเงินเก็บทองนะคะอย่าเพิ่งไปใช้ไปจ่ายหรือว่าเอาไปลงทุนอะไรในช่วงนี้นะคะให้ รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะแล้วก็ควบคุมอารมณ์อย่าเพิ่งไปแสดงความกระด้างกระเดื่องหรือว่าทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอุปสรรคปัญหามีทุกที่ค่ะไม่ว่าจะเป็น สถานที่เล็กหรือสถานที่ใหญ่นะคะทุกที่ย่อมมีอุปสรรคนะคะ คนที่ทำงานย่อมมีปัญหานะคะปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้มดังนั้นถ้าคุณอดทนนะคะคุณฝืนตัวเองฝืนความรู้สึกไปได้คุณจะกลายเป็นผู้ชนะประสบความสำเร็จนะคะการงานธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จก้าวหน้ารุ่งเรืองและมั่นคงได้เฉลิมฉลองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะใครที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะมีเกณฑ์ว่าการเรียนจะก้าวหน้านะคะมีโอกาสได้เรียนต่อหรือว่าการเรียนในต่างประเทศนะคะหลายๆคนอาจจะมีแพลนที่จะอยากไปเรียนต่างประเทศก็ บุกตะลุยสู้ไปเลยนะคะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วก็ใครที่หางานทำอยู่นะคะออกหางานเลยนะคะยังรองานอยู่ยังคง ไม่มีงานทำนะคะดวงการงานของคุณเข้ามาแล้วนะคะดังนั้นออกหางานได้เลยนะคะต้องเดินทางต้องออกจากบ้านต้องเดินทางนะคะต้องมีการติดต่อถึงจะได้การได้งานนะคะ ดวงในเรื่องของความรักนะคะถ้ามี การละหองละแหงทะเลาะกันนะคะมีเรื่องของการบาดหมางกันนะคะก็ให้อาศัยความ มีเหตุมีผลอาศัยความเมตตานะคะอาศัยความ พูดจากันด้วยมัทุรสวาจานะคะแล้วก็การดูแลกันนะคะที่ดีจะช่วยทำให้ความรักนั้นมันมีความเสถียรมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะมีเกณฑ์ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะมีอำนาจในบ้านนะคะคุณจะมีอำนาจสูงสุดในบ้านทำให้ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือลูกเนี่ยอยู่ใต้อำนาจของคุณยอมคุณนะในเมื่อเขายอมคุณก็ควรที่จะเมตตารักใคร่มอบความรักการดูแลเอาใจใส่เป็นการตอบแทนนะคะเขาก็จะยิ่งรักคุณมากยิ่งขึ้นค่ะระวังว่าจะมีเรื่องของ ข่าวที่ไม่ดีเข้ามาหรือว่าเรื่องอะไรที่ไม่สบอารมณ์ไม่ได้ดั่งใจขัดอกขัดใจ ไม่เป็นไรนะคะคุณจะมีอุปสรรคนิดเดียวนะคะคุณจะมีอุปสรรคนิดเดียวแต่หลังจากอุปสรรคไปแล้วคุณจะข้ามพ้นดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตามคุณจะผ่านพ้นไปได้ จะไม่มีปัญหาอะไรที่คุณแก้ไม่ตก คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาหรือ ข้ออะไรที่ก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะเพราะว่าดวงของคุณนั้นจะพบกับความมั่งคั่งนะคะจะพบกับความราบรื่นจะพบกับสิ่งที่พึงพอใจ อะไรก็ตามที่เข้ามากวนทำให้หงุดหงิดหัวเสียโกรธเนี่ย ขอให้ทนแป๊บหนึ่งนะคะอยู่กับมันไปพักหนึ่งทนกับมันไปพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวสถานการณ์เนี่ยมันจะพลิกคุณจะได้เปรียบนะคะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะที่คุณปรารถนาที่คุณใฝ่ฝันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักถ้ามีปัญหากันก็จะคืนดีกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภาวะนะคะที่มันรู้สึกว่ามันขาดแคลนมันไม่ค่อยจะมีนะคะเงินทองอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าดวงมันจะ ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ ไม่นานเลยนะคะคุณจะพบสิ่งดีๆความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์หรือแม้แต่เรื่องของ การเดินทางไปในต่างประเทศถ้าใครที่คิดอยากจะไปต่างประเทศแล้วทำเรื่องทำวีซ่าอะไรแล้วมันติดขัดอ่ะมันไม่ผ่านสักทีในเดือนพฤษภามีเกณฑ์ว่าจะได้รับข่าวดีอาจจะได้นะคะอาจจะผ่านอาจจะได้ไปนะคะต่างประเทศสมปรารถนาก็ได้เอาเป็นว่าสรุปว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้อดทนอยู่กับมันสักพักหนึ่งยอมฝืนใจอยู่กับมันสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แล้วพบกับความสดใสรุ่งเรืองก้าวหน้าสำเร็จสมหวังและมั่งคั่งนะคะเอาละค่ะก็คงพอที่จะเป็นคำทำนายที่จะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้กับชาวมิถุนในเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะโดยการอ่านหน้าไพ่ทำนายดวงพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่โดยครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะหากชอบนะคะ สไตล์การทำนายของครูเอก็กดติดตามกันไว้นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดแชร์ให้กับ เพื่อนฝูงบริวารพ่อแม่พี่น้องนะคะคนในครอบครัวได้ดูด้วยนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก support channel ของครูเอด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆมาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กันก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ